แรงบันดาลใจใต้หมวกสีขาว กว่าจะมาเป็นพยาบาล เบื้องหลังของหมวกสีขาวนะคะ ซึ่งนั่นก็คือสัญลักษณ์ที่จะแทนความเสียสละ ความอ่อนโยน และก็ความตั้งใจในการที่จะดูแลผู้อื่นอย่างเต็มที่ค่ะ และในวันนี้นะคะ เราจะถ่ายทอดบทสัมภาษณ์จากเรื่องราวของเด็กคนหนึ่งนะคะ ที่ได้ไปเห็นพยาบาลเนี่ยรักษาคนไข้ด้วยความทุ่มเทและความอ่อนโยนค่ะ จนเกิดคำถามภายในใจว่า ในสักวันหนึ่งเนี่ยเราจะสามารถดูแลผู้อื่นแบบนั้นบ้างได้ไหม และจากเด็กในวันนั้นนะคะ ได้เป็นพยาบาลแล้วในวันนี้ เราไปพบกับเขากันเลยค่ะ นั่งอยู่ข้างๆเรานะคะ คุณสิริรัตน์การสูงเนินพี่พยาบาลตุ๊กนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ขออนุญาตเริ่มถามคำถามแรกเลยนะคะ อะไรคือจุดเริ่มต้นหรือว่าแรงบันดาลใจที่ทำให้คุณเนี่ยเลือกทำอาชีพพยาบาลคะ
ค่ะ ก็แรงบันดาลใจที่เป็นจุดเริ่มต้นก็คือการที่เราได้เห็นพยาบาลนะคะ
ค่ะ
ดูแลคนไข้ด้วยความอ่อนโยน ทุ่มเท ไม่รังเกียจ คือเหมือนที่เราเห็นเวลาเจ็บป่วยไป แล้วพยาบาลก็ถามว่าคุณป้าเป็นอะไรมาคะ คือพูดด้วยความห่วงใยอ่อนโยน
อืม ค่ะ
คนไข้ก็จะรู้สึกอาการเนี่ยเหมือนจะหายไปแล้วครึ่งหนึ่งค่ะ
อื
ก็เลยทำให้เรารู้สึกดี
ม
แล้วเราก็อยากจะเดินตาม
ทำ ค่ะ
ทำตามรอย
อาชีพนี้
อาชีพนี้ใช่ค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะและตอนเรียนหรือว่าตอนฝึกงานเนี่ยมีเหตุการณ์ไหนบ้างคะที่ทำให้คุณพี่รู้สึกว่านี่แหละคือสิ่งที่ฉันอยากทำ
จากการที่ได้ดูแลคนไข้ค่ะ ก็หลายๆหลายๆคน เรารู้สึกว่าพอเราได้ดูแลคนไข้แล้วคนไข้อาการดีขึ้นเนาะแล้วเราก็มีความดีใจภูมิใจที่ ได้ดูแลคนไข้จนหายดีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วบางทีอาจจะได้ยินเสียงขอบคุณจากคนไข้มาว่าขอบคุณนะหนูขอบคุณนะลูกทำให้เราดูแลคนไข้ด้วยความเหนื่อยเนี่ยก็เหมือนหายเป็นปลิดทิ้งเลยใช่
ค่ะ และอะไรคือสิ่งที่ท้าทายที่สุดในเส้นทางอาชีพพยาบาลคะ
เป็นการดูแลคนไข้ด้วยความตั้งใจใส่ใจค่ะ เพราะว่าคนไข้แต่ละคนมาเนี่ย
อืม
เราไม่รู้ว่าคนไข้อาจจะเจ็บป่วยมาหรือว่ามีภาวะแทรกซ้อนอะไรบ้างค่ะ ถ้าเราดูแลด้วยความใส่ใจ
ค่ะ
คนไข้ก็จะเกิดความเสี่ยงหรือว่าเกิดความไม่ปลอดภัยเนี่ยน้อยประมาณ
จากความตั้งใจของเรา
ใช่ค่ะ
ค่ะ และมีอะไรนะคะที่อยากจะฝากถึงคนที่กำลังมีความฝันที่อยากเป็นพยาบาลในอนาคตบ้างคะ
ค่ะก็อยากฝากนะคะว่าถึงแม้ว่าเส้นทางอาจจะมีอุปสรรคเนาะต้องมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่ว่าถ้าเราผ่านจุดนั้นมาได้ เราก็จะประสบความสำเร็จอย่างที่เราตั้งใจไว้
ค่ะ ก็คือถ้าคุณมีความตั้งใจนะคะยังไงก็สามารถทำตามเป้าหมายสำเร็จอย่างแน่นอนค่ะก็สำหรับวันนี้ขอบคุณพี่พยาบาลตุ๊กมากๆนะคะที่มาให้สัมภาษณ์ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ